มาดูลักษณะหน้าตาของลูกปืนบน NOVA นะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ข้างกล่องก็จะตีไว้ว่า 14 19 17 นะครับ คือขนาดของลูกปืนบน NOVA นะครับ ทีนี้มาดูด้านในกันนะครับ นี่ครับหน้าตาของลูกปืนบน NOVA นะครับ เป็นลูกปืนแนวนอนนี้ครับ ก้านยาวๆนี้ครับ ลูกปืนบน นี่มาดูขนาดของมันนะครับ ขนาดด้านในที่เขาบอกไว้ว่า 14 19 17 นะครับ คือ นี่ครับด้านในก็คือ 14 นะครับ ด้าน ตรงนี้ก็คือ 19 นะครับ กว้างของลูกปืนนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็คือ 17 นะครับ 14 19 นะครับ แล้วก็ 17 นะครับ ความกว้าง ความยาวของมันนะครับ ด้านในของมันคือ 14 19 17 ลูกปืนบนหรือลูกปืนปลายก้าน NOVA นะครับ